ท่านกกพก็มีความห่วงใยนะครับเช่นเดียวกับ ผู้นำประเทศนะครับที่ท่านได้มี กระแสออกมานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่สอดคล้องกันนะครับในสังคมว่าเราจะพยายาม หาวิธีให้ดีที่สุดนะครับในกรอบอำนาจหน้าที่ของกกพนะครับโดยที่ท่านกกพเนี่ยก็ได้พิจารณาถึงแนวทางนะครับในอดีตที่ผ่านมาว่าได้เคยเสนออะไรภายใต้กรอบนโยบายภายใต้กรอบอำนาจหน้าที่ที่ท่านมีอยู่นะครับ ก็ในช่วงเวลาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่เราประสบกับปัญหาเรื่องของวิกฤตการณ์ของรัสเซียยูเครนนะครับที่มีปัญหาเรื่องของ ค่าเชื้อเพลิงนะครับได้มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับอย่างน้อย หก เท่านะครับโดยเฉพาะเรื่องของการนำเข้าก๊าซ แอล เอ็น จี นะครับเพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้านะครับในช่วงเวลานั้นก็มีการหารือกันนะครับถึงวิธีการที่จะลด ราคาพลังงานนะครับกับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็หลายๆมาตรการก็ได้มีการดำเนินการไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ เราได้พยายามที่จะมีการเจรจาเรื่องของ แอล เอ็น จี นะครับให้ได้ต้นทุนในราคาที่ถูกลงนะครับแล้วก็รวมถึงการเรียกคืนการลงทุนบางส่วนนะครับที่เรียกว่า clawback นะครับที่ไม่ได้มีการลงทุนจริงนะครับแล้วก็รวมถึงการพยายามที่จะลดในเรื่องของอัตราของการใช้ ท่อส่งแก๊สนะครับที่ที่จะช่วยทำให้ค่าเชื้อเพลิงถูกลงนะครับแล้วก็ทำให้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าถูกลงนะครับแต่ก็มีอีกอีกมาตรการหนึ่งที่เราได้เคยเสนอไว้นะครับในช่วงปี หกห้า เช่นกันนะครับว่า สิ่งที่ควรจะต้องคำนึงถึงใน ห้วงเวลานั้นเนี่ย ก็คือเรื่องของการที่อาจจะต้องมีการทบทวนนะครับเรื่องของ โรงไฟฟ้านะครับที่เคยได้รับสัญญา Adder นะครับหรือ Feed in Tariff เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งก็มีอยู่ ทั้งเชื้อเพลิงประเภท solar wind นะครับก็จะได้รับ Adder ประมาณ สิบ ปีนะครับแล้วก็รวมถึงพวก Biomass Biogas ต่างๆเนี่ยก็จะได้รับ Adder ประมาณ เจ็ด ปีนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยหลังจากที่ ผู้ผลิตเหล่านี้เนี่ยได้มีโอกาส เข้ามาสู่กระบวนการผลิตแล้วก็มีโอกาสได้ ขายไฟนะครับแล้วก็มีโอกาสได้คืนต้นทุนบางส่วนไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็พิจารณาเห็นแล้วว่า ต้นทุนของเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็มีแนวทางที่ถูกลงนะครับแล้วก็รวมถึง ภาวะการที่ที่อยู่ในห้วงเวลานั้นเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องหาวิธีที่จะช่วยเหลือ ประประเทศชาติเป็นสำคัญนะครับก็เลยทำให้ทางกกพในยุคนั้นเนี่ยก็ได้มีการเสนอเรื่องนี้ไปที่ฝ่ายนโยบายนะครับซึ่ง ประกอบกับห้วงเวลาในปัจจุบันนะครับก็เป็นห้วงเวลาที่สำคัญอีกเช่นกันที่ทางฝ่ายนโยบายเนี่ยก็ได้มี ความคิดนะครับที่อยากจะทบทวนในเรื่องของแนวทางการลดค่าไฟให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าแนวทางนี้ก็สอดคล้องกับข้อเสนอนะครับที่ทางกกพได้เคยนำเรียนต่อฝ่ายนโยบายไว้แล้วนะครับก็เลยทำเป็นทำเป็นที่มาว่า เราจะหาวิธีเช่นไรร่วมกันนะครับในการที่จะ พิจารณาถึงแนวทางที่จะทำให้เกิดความเป็นธรรมที่สุดในสังคมนะครับแล้วก็ช่วยเหลือในการ ลด ค่าไฟนะครับให้กับพี่น้องประชาชนอันนี้ก็เลยเป็นเป็นที่มานะครับที่เป็นมติกกพแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันในวันนี้นะครับซึ่งจากแนวทางนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการประเมินกันนะครับว่า มันจะช่วยเหลือในเรื่องของการลดค่าไฟได้ประมาณสิบเจ็ดสตางค์นะครับอย่างน้อยนะครับถ้าหากว่ามีการ เจรจาแล้วก็มีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการลด เรื่องของค่าไฟลงนะครับทันทีนะครับก็ประมาณสิบเจ็ดสตางค์นะครับก็อันนี้ก็ต้องเป็น ก็ต้องเรียนว่า อาจจะไม่ใช่ อำนาจของกกพโดยตรงนะครับแต่กกพเนี่ยโดยตามกฎหมายเนี่ยท่านมีหน้าที่เสนอแนะนโยบายนะครับที่เป็นข้อห่วงกังวลนะครับแล้วก็นำเรียนไปสู่ฝ่ายนโยบายเพื่อจะได้พิจารณา ในการหาทางที่จะดูแลนะครับในเรื่องนี้ต่อไปครับ
วางไทม์ไลน์ยัง
ในเมื่อข้อเสนอนี้เนี่ยค่ะสามารถลดค่าไฟฟ้าได้ทันทีตั้ง สิบเจ็ด สิบเจ็ด สตางค์แล้วทำไมเมื่อปี หกห้า ถึงไม่ได้รับการพิจารณา
ผมคิดว่าเรื่องนี้อาจจะ อยู่ที่ฝ่ายนโยบายนะครับซึ่งทางฝ่ายนโยบายก็อาจจะรับเรื่องนี้ไปนะครับแต่ก็อาจจะอยู่ในกระบวนการที่ท่านกำลังพิจารณาอยู่นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ก็ต้องติดตามถามทางฝ่ายนโยบายต่อไปครับว่าจะ นำเรื่องนี้ขึ้นมาทบทวนอย่างไรต่อไปครับ
ถ้าเรื่องนี้ถ้าเรื่องนี้เขาได้รับการพิจารณาจากรัฐบาลมันมีโอกาสที่จะลดลงกว่า
ระวัง
สิบเจ็ด สตางค์ไหม
คือสิบเจ็ดสตางค์เนี่ยต้องเรียนว่าเป็นเป็นการคิดจาก ค่าใช้ การใช้ไฟนะครับของรอบที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงมกราถึงเมษายนนะครับคือเราก็เปรียบเทียบกันเป็นทีละรอบนะครับเราก็เห็นตัวเลขของสิบเจ็ดสตางค์นะครับแล้วก็ตัวเลขตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นกรอบกว้างๆนะครับเป็นกรอบกว้างๆเพราะว่าเวลาที่เราคำนวณจริงเนี่ยมันอาจจะต้องมีมีมี factor อื่นๆนะครับแต่ว่าก็ก็อยากให้ให้ให้เห็นภาพที่จับต้องได้ก่อนว่ากรอบมันคือประมาณนี้นะครับ
วางไทม์ไลน์ไว้ยังไงบ้างครับหลังจากนี้
ไทม์ไลน์จากนี้ไปก็ถ้าตามที่ท่านกกพท่านได้ให้แนวทางไว้ก็คงจะต้องอาจจะมีหนังสือนำเรียนนะครับไปที่ทางท่านรัฐมนตรีนะครับให้ท่านได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องนโยบายที่เราได้เคยนำเสนอในเรื่องนี้ไปนะครับ
ประมาณวันไหนได้
ก็ก็คงไม่นานหรอกครับก็ก็เป็นเป็นมติที่ทางท่านกกพอยากให้เราเรารีบรีบเร่งในการที่จะ ได้มีโอกาส นำเสนอเรื่องนี้กับฝ่ายนโยบายครับ
ทีนี้สิบ สิบเจ็ดสตางค์เนี่ยได้แค่สัดส่วนเดียวอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าจะต้องรีดไขมันจริงๆอย่างเงี้ยฮะไปจนถึงสามบาทเจ็ดสิบเงี้ย
ครับ
เรามองแนวทางไหนเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็ผมก็เห็นหลายๆภาคส่วนนะครับก็ได้มาช่วยกันระดมสมองนะครับแล้วก็ช่วยกันคิดนะครับในในหลายๆวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็น ตัวเชื้อเพลิงเองนะครับที่เป็นต้นทุนอย่างน้อยเนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะมีส่วนในการที่เราจะหาวิธีนะครับที่จะลด ต้นทุนของพลังงานลงนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทางกกพเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยประเทศเราได้ใช้เชื้อเพลิงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้าเนี่ย เราก็พยายามที่จะมองถึงการปรับเปลี่ยน สัญญานะครับจากสัญญาที่เป็นสปอตนะครับหรือสัญญาระยะสั้นนะครับให้เป็นสัญญาในระยะปานกลางหรือสัญญาระยะยาวมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งก็จะทำให้เราได้มีโอกาสเจรจาแล้วก็ได้ต้นทุนของค่าแก๊สที่ถูกลงนะครับแล้วก็รวมถึงเร่งการเร่งการผลิตในประเทศเองนะครับเพื่อให้การผลิตในประเทศได้สามารถที่จะนำเชื้อเพลิงมาใช้เองในประเทศในราคาต้นทุนที่ถูกลงด้วยเช่นกันครับ
เปลี่ยนสัญญาการระยะสั้นเป็นระยะกลางยาวอันนี้คือหมายถึงสัญญาที่จะเกิดขึ้นใหม่ในอนาคตไม่ใช่สัญญาที่ทำไปแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อเนื่องจากสัญญาเหล่านี้เนี่ยเขาก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าเวลาที่เขาซื้อสปอตเนี่ยเขาก็ต้องอยากจะปรับ โครงสร้างของของการเจรจาให้เป็นสัญญาในระยะกลางและระยะยาวซึ่งจะมีต้นทุนที่ถูกลงนะครับเขาก็ต้องไปเจรจากับทางผู้ผู้ขายนะครับที่ที่เขาจะต้องนำเข้าครับผม
ประเมินแนวโน้มต้นทุนค่าไฟฟ้าในรอบถัดไปยังไงบ้างคะ
เอ่อตอนนี้อาจจะต้องเรียนว่า ทรายเนี่ยอาจจะต้องเรียนว่าเป็นทรายที่ดีนะครับในเรื่องของเอ่ออุณหภูมินะครับในรอบปัจจุบันที่อาจจะมีอุณหภูมิค่อนข้างจะเย็นนะครับก็อาจจะทำให้การใช้ไฟน้อยลงนะครับ เอ่อส่วนในเรื่องของค่าแก๊สเนี่ยผมก็ดูแล้วก็ยังไม่ได้ไม่ได้ถูกลงอย่างที่คิดเท่าเท่าที่ควรนะครับเอ่อทั้งหมดเนี่ยก็เราก็ยังเฝ้าติดตามอยู่นะครับว่าว่าจะมีส่วนช่วยเช่นไรนะครับส่วนอัตราแลกเปลี่ยนก็อยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะ ไม่ไม่แตกต่างจากไปเมื่อเมื่อปีที่แล้วเท่าไหร่นะครับ
อืม ที ดี อาร์ ไอ เสนอให้ปรับลดค่าความพร้อมจ่ายทางกกพมองยังไง
ครับในเรื่องค่าความพร้อมจ่ายจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องมองมองมองทั้งสองมุมนะครับค่าความพร้อมจ่ายเนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราสร้างระบบให้มีความมั่นคงให้เกิดขึ้นถูกไหมครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราได้มีการพูดคุยกับทางภาคเอกชนเพื่อให้เกิดการลงทุนตั้งแต่เริ่มต้นถูกไหมครับ ในเรื่องนี้ถ้าหากว่าเรามองถึงค่าความพร้อมจ่ายกับเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความมั่นคงนะครับเมื่อเราเปรียบเทียบกันเนี่ยเราก็อาจจะต้องมองอย่างเป็นธรรมว่าถ้าหากว่าวันนี้เนี่ย เราอยากได้ไฟที่ราคาถูกๆแต่ติดติดดับๆเนี่ยกับไฟที่มีราคาที่ค่อนข้างจะโอเคแต่ว่ามีความมั่นคงด้วยนะครับเราจะมีความ พร้อมในในเรื่องนี้แค่ไหนถ้าวันนี้เรากลับบ้านไปแล้วเราเปิดไฟแล้วไฟมันจะติดหรือไม่ติดเราก็ไม่รู้หรือโรงงานที่เขามาตั้งที่ประเทศไทยแล้วมันจะติดหรือไม่ติดก็ไม่รู้เนี่ย ซึ่งมันก็มีความไม่มั่นใจในการที่จะมาลงทุนหรือหรือการใช้ชีวิตในในปกติของของประชาชนนะครับ
แต่ทาง ที ดี อาร์ ไอ เขาบอกว่าโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่มีประมาณ สิบสาม โรงแล้วมันมันมี เจ็ด โรงที่ไม่ได้เดินเครื่องแต่ว่าก็ต้องจ่ายอยู่ตรงนี้มันจะนำมาพิจารณาไหมครับพูดถึงว่า
คือเรื่องเรื่องค่าความพร้อมจ่ายจริงๆเนี่ยเราเราก็จะเห็นภาพถึงว่าถ้าหากปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้สร้างโรงไฟฟ้าใหม่เพิ่มเลยนะครับ ตัวเลขของ Reserve ต่างๆ มันก็จะน้อยลงเรื่อยๆ ถูกไหมครับ เพราะว่าการใช้ไฟในประเทศเราเนี่ยจะโตขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ซึ่งถ้าหากว่าดูจากตัวเลขในปัจจุบันเนี่ยตัว Reserve Margin ที่คนชอบพูดถึงเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหากว่าอัตราการ growth ของของการใช้ไฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยผมคิดว่าภายในอีก ห้าถึงสิบ ปีเนี่ยถ้าหากเราไม่สร้างโรงไฟฟ้าใดๆเพิ่มขึ้นเนี่ยตัวเลข margin ตรงนี้ต้องลดลง และค่าความพร้อมจ่ายนี่แหละจะกลายเป็นตัวเลขที่สำคัญว่าเขาก็จะต้องกลับมาเจรจากับเราแหละว่า ถ้าหากว่าท่านต้องการให้ฉันพร้อมจ่ายเนี่ย ตัวเลขนี้มันอาจจะต้องสูงขึ้นสำหรับฉันเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็คือการเตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องของเชื้อเพลิงทั้งในเรื่องของการลงทุนที่ผ่านมาครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ